สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่บูธ Mirage Audio ครับ ในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ตรง Challenger Hall สาม ครับ เมืองทองธานีครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาชมไฮไลท์ที่บูธผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่โดดเด่นนะครับ ดูอันแรกก่อนครับ อันนี้ ตรงนี้ก็คือ การรวมของจอระบบ Android ทั้งหมดที่มีอยู่ในท้องตลาดครับ จอตรงรุ่นครับ เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าเทรนด์ปีนี้ครับ จอจะใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นระบบ Android นะครับ ระบบปฏิบัติการแบบ Octa Core เลยนะครับ ไวมากภาพสวยงาม งานนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเล่นกันจริงๆว่ารถของท่านเป็นรถอะไรเนี่ยก็มากดเล่นได้เลยนะครับ Fortuner ก็มี Altis ซี อาร์ วี Benz บี เอ็ม มีหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ แล้วนี่ครับอยากให้ดูอีกอันนึงของเราไฮไลท์ของเราคือตู้ Plug and Play ครับ ซึ่งเรารวมลำโพงตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม นะครับ Toyota Honda ครับ ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์ตลาดของปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ชุดลำโพงตรงรุ่นนะครับ เราก็มีของจริงมาให้ชมกัน แล้วก็ยังมีนี่ครับลำโพง Focal ครับ ตัวท็อปสุดครับ Utopia M ซึ่งจะมีติดตั้งในรถ Alphard นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังรถ Alphard ด้วยครับ เดี๋ยวตามผมไปดูครับว่าไฮไลท์ของงานครั้งนี้รถเด่นๆแต่ละคันเป็นยังไงนะครับ ครับทุกท่านครับ แล้วนี่คือหนึ่งในไฮไลท์ที่บูธ Mirage ครับในงาน Motor Expo ครับ คือรถเบนซ์คันนี้ครับ คันนี้เนี่ยเราติดจอนะครับตรงรุ่นเลยครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นครับ หน้าจอแบบรุ่นใหม่เลยครับ มีทั้งระบบ Android นะครับ ทัชสกรีนครับ แอปพลิเคชันครบหมดเลยครับ แล้วก็มีชุดเครื่องเสียงครับของ Top Palette ครับ ติด Full System นะครับ ทั้งระบบลำโพงสามมิติครับ แล้วผมอยากให้ทุกท่านมาฟังคันนี้จริงๆว่าหลังจากเปลี่ยนลำโพงไปแล้วเนี่ยเสียงดีขนาดไหน และที่สำคัญครับ เรามีโปรโมชั่นครับพิเศษจริงๆในงานนี้ครับ เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับ อยากให้มาคุยกันครับ แล้วเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อครับโอเค แล้วอีกคันหนึ่งครับในที่นี่ครับที่บูธ Mirage เรานะก็มีรถ บี เอ็ม นะครับ ที่หลายท่านอยากจะรู้ว่าหลังจากที่รถ บี เอ็ม เนี่ยได้อัปเกรดลำโพงแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ คันนี้เนี่ยรถ บี เอ็ม เราเนี่ยก็ใส่ชุดลำโพงของ Ground Zero นะครับ ตรงรุ่น บี เอ็ม นะฮะมาฟังกันจริงๆเลยครับว่าคันนี้หลังจากฟังเสียงที่เปลี่ยนลำโพง Ground Zero แล้วนะครับ เสียงดีขึ้นขนาดไหนผมแย้มให้ฟังคร่าวๆนะฮะดูครับ กระหึ่มไหมครับ แล้วที่สำคัญครับ คันนี้ก็ยังมีระบบจอ Android ด้วยครับ ทัชสกรีนครับ เห็นไหมมีทั้ง Google Map YouTube ทุกอย่างครบหมดมาเล่นตัวจริงๆได้เลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ รถ บี เอ็ม คันนี้นะครับ นอกจากฟังแล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ย ชุด Ground Zero ตรงรุ่นนะครับ ก็มีราคาพิเศษในงานอีกเหมือนกันครับ งานมีถึงวันที่ สิบ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อครับ แล้วนี่ครับอีกคันหนึ่งครับหนึ่งในไฮไลท์ในงานนี้แหละครับ ที่บอกว่าคนมาดูเยอะมากๆครับ ก็คือ Toyota Majesty ครับ เราก็มีโชว์ที่บูธมิลานเหมือนกันครับ เรียกว่าน่าจะเป็นคันเดียวในงานเลยครับ ที่ติดระบบแบบนี้นะครับ ผมบอกว่าจริงๆแล้วรถคันนี้ออกมาหลายคลิปมากครับ ที่นี่ครับมาฟังระบบเสียง แล้วก็การทำคอนโซลภายในกันครับ ระดับนี้เลยครับ มาสัมผัสตัวจริงๆกันครับ แล้วมีระบบนี่ครับ iPad Control ครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะให้ดู เปลี่ยนสีไฟ อ๋อ ต้อง network ก่อนแป๊บหนึ่งอ่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงเวลาเรามาเล่นกันดูดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าคันนี้นะ มีระบบของการทำภายในระบบของคอนโซลนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงด้วยที่ Majesty คันนี้มาลองฟังกัน แล้วมาลองนั่งกันเลยว่ามันสบายขนาดไหนนะครับ อ่ะ ไปดูคันอื่นต่อครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่มิลานเรารอบนี้เอารถไฮไลท์มาเยอะมากครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ครับ เพราะว่าเป็นรถเอาผ่านนะครับ ที่ติดระบบเสียงเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าระบบเสียงคันนี้หลักเกือบครึ่งล้านนะครับ คันนี้ติดทั้งระบบมัลติมีเดียครบเลยครับ ให้ท่านเลือกเลยไม่ว่าจะเป็นจอนะครับ ตรงผู้บริหารเนี่ยนั่งนะครับ สามารถจะสั่งงานจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ หรือว่าจะเป็นจอหน้านะครับ แล้วก็เพดานจอหัวหมอนหลังนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ผมอยากให้มาฟังคันนี้ครับ คันนี้ติดระบบเครื่องเสียงเนี่ย จัดเต็มจริงครับ ที่เรียกว่าทุกอย่างเข้าที่เดิมหมดแต่ใช้คุณภาพของเนี่ยสุดๆทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นแอมกาซีโร่ครับ ที่รับรางวัลที่เยอรมันครับ ปีที่ผ่านมาครับ แล้วไฮไลท์อีกตัวครับ คือลำโพง Focal ครับ ตัวท็อปที่สุดครับ ตรงนี้นะที่ตำแหน่งของคนนั่ง วี ไอ พี ครับ ลำโพง Focal รุ่นนี้ครับ Utopia M นะครับ tweeter เป็นเบอริเลียมเลย คันนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านมาฟังกันครับว่าถ้าใครที่ใช้รถ Toyota Alphard อยู่แล้ว งบประมาณเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ ต้องการความสุดยอดในระบบเสียง ความบันเทิงในรถรุ่นนี้ นะครับ งาน Motor Expo ครั้งนี้มานั่งฟังคันนี้กันเลย มาทดสอบการนั่งดูครับ แล้วมาฟังเสียงคันนี้ว่าเจ๋งแค่ไหนครับ แล้วผมลืมบอกไปนิดนึงครับว่าเรานำเสนอเทคโนโลยีการ Connect แบบใหม่ ที่เรียกว่า เอ็ม ไอ บี นะครับ คันนี้ก็มีด้วยนะครับ เดี๋ยวมานั่งฟังนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านมีเวลามาดูกันถึงวันที่ สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถอีก สอง คันครับ ตามไปชมกัน แล้วนี่ครับ นี่ก็คือรถ Mitsu Xpander นะครับ อีกคันหนึ่งในงานเนี่ยที่ติดระบบเครื่องเสียงเป็นระบบ เอ็ม ไอ บี นะครับ อยากให้ทุกคนมาฟังคันนี้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญครับ มาดูครับ คันนี้เนี่ยจัดชุดโปรโมชั่นนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เป็นชุด Mercury นะครับ เป็นชุดที่มีระบบแอมป์ลำโพงรุ่นใหม่ครบนะครับ แล้วติดตั้งในงานให้โชว์วันสวยงามเลยครับ รวมถึงมีการให้ดูระบบจอให้เลือกด้วยครับ แล้วชุดนี้เป็นชุดโปรโมชั่นที่ไม่แพงจริงครับ ชุดเครื่องเสียงครับ ฟังว่าชุดเครื่องเสียงเท่านั้นนะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ยังไม่รวมระบบจอครับ ระบบจอเรามาดูกันว่าชอบตัวไหนเราก็เลือกอีกทีหนึ่ง แต่คันนี้นะเขาบอกว่าเสียงดีมากๆจริงๆในงานนี้ อยากให้มาฟังกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อครับ โอเค ตอนนี้ครับผมก็อยู่ในรถ Toyota Camry ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคันที่อยู่ในงานนี้ที่บูธมิลานนะครับ คันนี้ผมต้องบอกว่าผมชอบคุณภาพเสียงเป็นพิเศษนะครับ ทุกวันนี้ผมใช้คันนี้ใช้ประจำวันเลยนะครับ เป็นคันที่ผมปรับเสียงมาแบบโอ้โหผม ถ้าใครอยากรู้ว่าแนวทางในการฟังเพลงของผมเป็นยังไงครับ มาฟังคันนี้แหละครับ และที่สำคัญคันนี้ติดชุดเครื่องเสียงเนี่ยที่เรียกว่ามีระบบ เอ็ม ไอ บี เอส นะครับ แล้วก็ใช้ชุดเครื่องเสียง Mercury ทั้งหมด แล้วก็ไม่เกะกะซับซ้อนครับ ซับหลุมยางอะไหล่เท่านั้นนะครับ แต่ทุกท่านฟังครับ ความกระหึ่ม นี่นะครับ เสียงซับที่ทุกคนได้ยินเนี่ยกระหึ่มขนาดนี้มาจากซับหลุมเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เนี่ยรายละเอียดเสียงดีจริงๆครับ แล้วที่สำคัญชุดเครื่องเสียงชุดนี้เนี่ย โอ้โห ไม่แพงเลยครับ ชุดนี้เราจัดโปรโมชั่นในงานเนี่ย หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเอง ฟังอีกทีครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่บูธกันต่อครับ ยังมีเหลืออีกคันหนึ่งครับ ตะกี้ลืมบอกไปคันนี้สุด ของงานนี้เลย เดี๋ยวไปชมกันครับ แล้วนี่ครับทุกท่านครับ นี่ก็คือรถที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของบูธ Mirage Audio นะครับ Honda Accord จี สิบ ครับ ที่เราได้ทำคลิปนะครับ ให้ดูว่างานติดตั้งเป็นยังไงนะครับ คันนี้ทำกว่าเดือนหนึ่งเลย งานติดตั้งเนี่ยเป็นอลูมิเนียมคอนเซปต์ครับ ที่เราดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่มิลานนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ผมอยากให้ทุกท่านดูว่างานนี้เนี่ยเราไม่เน้นตีตู้ครับ เรามาโชว์คุณภาพของการติดตั้งซับหลุมยางอะไหล่ว่าเบสเนี่ยออกมาได้ดีจริงๆนะครับ แล้วคันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านมาฟังกันกับผมในรถครับ กับเทคโนโลยี เอ็ม ไอ บี เอส ครับว่ามันดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามผมไปชมในรถกันดีกว่า
当然，
นี่ครับ
寂寞
ผมก็นั่งฟังระบบนี้อยู่นะครับ
并不代表空虚，在某些时候，
ฟังจากมือถือครับผ่านระบบบลูทูธที่เป็น fiber optic นะครับ หรือเราจะเรียก system นี้ให้แบบไม่ต้องอธิบายเยอะครับ เราตั้งชื่อว่า เอ็ม ไอ บี เอส เลยนะครับ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
而答案
นะครับที่สนใจระบบนี้เข้ามาฟังในงาน Motor Expo นี้ที่บูธ Mirage จริงๆครับ เพราะว่ามาฟังกันให้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง
而心情
เนี่ยเสียงดีมากๆนะครับ
也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。
แล้วเห็นไหมฮะว่าทุกอย่างเนี่ยชุดเครื่องเสียงทุกอย่างตรงรุ่นเข้าช่องเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับ
这就是外面。
นอกจากฟังแล้วเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยก็มีราคาพิเศษในงาน Motor Expo ด้วยนะครับ โอเค นี่ก็คือไฮไลท์หลักๆนะครับของในงานนี้ แต่จริงๆก็มีอีกเยอะนะครับ ที่อยากให้ทุกท่านมาเองมาสัมผัสเองในงานนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน และนี่ครับทุกท่านครับ นี่ก็คือไฮไลท์หลาย ๆ อันครับที่บูธ Mirage Audio นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนมาในงานนี้จริง ๆ ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับกับภาพกิจกรรมครับในงานนี้ครับกับน้องๆพริตตี้สวยๆของที่บูธ Mirage นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
เอ้ Mirage Audio O C U's right here. ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Mirage Mirage World แม้ว่าเส้นทางจะไกลเท่าไรจะไปอีกกี่กิโล สัมผัสความรู้สึกที่ลึกล้ำและแปลกใหม่ แค่เพียงมีเธอร่วมทางแค่เธอและฉันเดินทางไปโยนทิ้งให้หมดเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าที่เคยได้เจอมา สัมผัสมิติแห่งสิ่งที่บอกได้เลยไม่ธรรมดา แค่คุณลองกด play แค่คุณลองกด play เท่านั้น และคุณจะร้องว่า perfect เอ้ยที่นี่มันโคตรจะ perfect เอ้ยบนรถของคุณมัน perfect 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 มี Mirage Audio และคุณจะร้องว่า perfect เอ้ยที่นี่มันโคตรจะ perfect เอ้ยบนรถของคุณมัน perfect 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 มี Mirage Audio.